บทที่ สองร้อยสามสิบ การปราบปรามอย่างไม่หยุดยั้งสู่เขียงโจมตี พวกนายเต้นมาพอแล้วเหรอ แกคู่ควรที่จะเป็นคนเข้มแข็งด้วยเหรอ ไร้สาระ เผชิญหน้ากับเอเกมูและคำถามเร่งด่วนของคนอื่นแวงเฟงเยาะเย้ยและพูดอย่างเฉยเมย เดิมทีมันเป็นนิกายอมตะของเขาที่ถูกผิด เขาขอโทษทันทีก่อนหน้านี้แต่ผู้อาวุโสของเอ็กตรีมสโนซิตี้ไม่ยอมหยุดนิ่งเขาคิดว่านิกายอมตะของเขาอ่อนแอและสามารถถูกรังแกได้ นิกายอมตะไม่ใช่ทุกคนที่จะถูกรังแกได้ นอกจากนี้เมื่อคุณให้ของขวัญคุณให้ของขวัญคุณไม่ได้รายงานชื่อของคุณคุณเป็นคนลับๆล่อๆและพี่ชายสองคนกูโชเข้าใจผิดคิดว่าเป็นการยั่วยุดังนั้นพวกเขาจึงปล้นมันเป็นเพียงความเข้าใจผิดหากคุณยืนกรานที่จะหลอกลวงฉันจากนิกายอมตะก็อย่าโทษฉันหวังเฟิงที่หยาบคายเมื่อเสียงของแวงเฟงลดลงเอเกมูและคนอื่นๆก็ตกตะลึงครู่หนึ่งมองแวงเฟงด้วยความไม่เชื่อแม้แต่สุขีวิงก็ตะลึงปรมาจารย์นิกายอมตะผู้นี้แข็งกระด้างอย่างนั้นหรือในฐานะผู้อาวุโสแห่งเอ็กตรีมสโนซิตี้การเพาะปลูกของเอกหมูได้มาถึงจุดสูงสุดของดาวเซกไม่ว่าจะเป็นสถานะหรือความแข็งแกร่งของเธอเธอคือหนึ่งในผู้ที่ดีที่สุดในภาคเหนือของเทียนแลนด์แม้แต่เธอสู้ชิงก็ไม่กล้ามองข้ามมันและหัวหน้านิกายหวางผู้นี้ดูถูกเหยียดหยามเป็นไปได้ไหมที่เขาไม่กลัวเอ็กตรีมสโนซิตี้นิกายที่ใหญ่ที่สุดในภาคเหนือของภูมิภาคเทียนแลนด์ช่างกล้าหาญเสียจริงบางคนคิดว่าถ้านิกายใหญ่ถูกทำลายพวกเขาจะเพิกเฉยต่อเอ็กตรีมสโนซิตี้ของฉันได้ไร้สาระเอเกมูพ่นลมอย่างเย็นชาและมองไปที่แวงเฟงอย่างเฉยเมยร่างกายของเธอพลุ่งพล่านด้วยโมเมนตัมพลังของจุดสูงสุดของดาวส่องได้กวาดล้างโลกนี้และความว่างเปล่าโดยรอบก็สั่นสะท้านในทันใด ผู้เฒ่าเอกเนื่องจากนิกายอมตะนี้ไม่รู้ว่าอะไรดีหรือไม่ดีให้เขาดูเถอะฉันกำลังรอมันอยู่อยู่เฟงและคนอื่นๆที่ด้านข้างก็พล่านขึ้นโดยมองไปที่แวงเฟงและคนอื่นๆด้วยการเยาะเย้ย อย่าคิดว่าพวกเขามาเพื่อมอบของขวัญจริงๆของขวัญเป็นเพียงข้อแก้ตัวการทดสอบนิกายอมตะนั้นเป็นความจริงตอนนี้ผู้เฒ่าผู้ยิ่งใหญ่แห่งเอ็กตรีมสโนซิตี้ต้องการจัดการกับอิมมอร์ทัลเซกพวกเขาต้องตามองค์กรให้ทันและพ่ายแพ้จิตวิญญาณของนิกายอมตะ ในตอนเหนือของดินแดนเทียนหลานจะมีพี่ใหญ่ได้เพียงคนเดียวนั่นคือเมืองหิมะสุดขั้วมิตูโตโยฆ่ามันเมื่อเผชิญหน้ากับฉากนี้หวังเฟิงโบกมือและพูดเบาๆหลังจากคำพูดของแวงเฟงลดลงสั่งสารเฟงก็ก้าวหนึ่งและมองไปที่เอเกมูและคนอื่นๆอย่างเฉยเมย เฮ้ยไร้สาระเอเกมูเยาะเย้ยพลังของจุดสูงสุดของดาวสองไม่มีการสำรองใดๆอีกต่อไปและระเบิดออกทันทีลมหายใจที่ดุร้ายราวกับพายุได้กวาดขอเต็ด เขาเอื้อมมือออกไปกำหมัดแน่นแล้วเป่าออกไปพลังงานลมปราณที่อยู่รายล้อมได้รวมตัวเป็นหมัดขนาดใหญ่และพุ่งเข้าหาจางซานเฟิงทันทีความผันผวนของพลังงานที่น่าสะพรึงกลัวทำให้ความว่างเปล่าเปิดออกในเวลาเดียวกันอยู่เฟิงและคนอื่นๆก็ยิงพร้อมกันระเบิดการโจมตีที่ทรงพลังทิ้งระเบิดใส่หวางเฟิงและคนอื่นๆกันระเบิดอย่างดุเดือดของมหาอำนาจสูงสุดทั้งสี่ในช่วงสุดท้ายของลัทธิเต๋าให้ซูชิงจุดสูงสุดของลัทธิเต๋าดำรงอยู่ของทั้งหมดมีการเปลี่ยนสีบางส่วน เธอเหลือบมองไปที่แวงเฟงและคนอื่นๆที่ยังคงยืนด้วยมืออยู่ด้านหลังและส่ายหัวเล็กน้อยนิกายอมตะนี้ได้สร้างความขุ่นเคืองแก่ห้านิกายหลักในเวลาเดียวกันรวมถึงนิกายที่ใหญ่ที่สุดในภาคเหนือของเขตเทียนหลานเมืองหิมะสุดขั้ว อย่างไรก็ตามในวินาทีต่อมาซูชิงก็ตกตะลึงดวงตาที่สวยงามคู่หนึ่งจ้องไปที่เจ้านายและลูกตาก็กำลังจะยื่นออกมา ฉันเห็นว่าเมื่อเผชิญหน้ากับเอเกมูและการโจมตีที่ทรงพลังของคนอื่นสั่งสารเฟงเหยียดมือของเขาออกและกดเบาๆการรุกทั้งห้าที่เพียงพอที่จะทำให้ยอดดาวอีดูซี่ถูกระงับเช่นนี้และกลายเป็นเพียงเล็กน้อยแสงดาวกระจายไประหว่างสวรรค์และโลกนี้ หลังจากทำลายการรุกรานของเอเกมูและคนอื่นๆสั่งสรรเฟงก็กดอีกครั้งความกดดันที่น่าสะพรึงกลัวเช่นภูเขายักษ์ขนาดหนึ่งแสนจังถูกระงับบนเอเกมูและคนอื่นๆใบหน้าของพวกเขาเปลี่ยนไปอย่างมากและร่างกายของพวกเขาสั่นเทาอย่างรุนแรงในวินาทีนั้นเขาก็คุกเข่าลงทันทีเสียงดังลั่นเมื่อเอเกมูและคนอื่นๆคุกเข่าลงหลุมขนาดใหญ่ก็พังลงบนพื้นและกรวดก็กระเด็นออกมา เอเกมูและคนอื่นๆหน้าแดงพยายามที่จะหลุดพ้นจากแรงกดดันมหาศาลนี้ แต่ไม่ว่าพวกเขาจะพยายามอย่างหนักแค่ไหน พวกเขาก็ถูกกดทับด้วยแรงกดดันอันน่ากลัวนี้ ไม่สามารถเคลื่อนไหวได้เลย ฟอเสียงหายใจหอบในทันใดก็ดังขึ้นในช่วงเวลาอันเงียบงันนี้ เป็นผู้อาวุโสของศาลาเหยเชง สุพีวิงเธอมองดูฉากนี้อย่างไม่เชื่อสายตา มองไปที่จางซานเฟิงจากนั้นมองไปที่การคุกเข่าบนพื้น ซือมู่และคนอื่นๆ ซึ่งไม่มีอำนาจที่จะโต้กลับได้ก่อพายุในใจพวกเขา มหาอำนาจห้าแห่งที่อยู่เหนือจุดสูงสุดของลัทธิเต๋าตอนปลายเป็นอย่างน้อย พวกมันถูกปราบปรามอย่างง่ายดายอย่างนั้นหรือ แม้แต่มหาอำนาจในช่วงแรกของดาวคิงก็ไม่สามารถปราบปรามเอเกมูและคนอื่นๆได้อย่างง่ายดายใช่ไหม ภายใต้การจ้องมองที่น่าตกใจของสุพีวิงมือที่เหยียดออกของสางซานเฟงบีบเบาๆและเอเกมูและคนอื่นๆก็ระเบิดเป็นหมอกดอกจัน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 ทันทีและกลิ่นเลือดที่เข้มข้นก็อบอวลไปทั่วโลก แรงที่ควบคุมโดยสางซานเฟงนั้นแม่นยำมากเอเกมูและคนอื่นๆระเบิดจริงๆแต่วงแหวนอวกาศของพวกเขายังคงไม่เสียหายมันถูกสางซานเฟงจับและส่งมอบให้แวงเฟง จึงขอแสดงความยินดีกับเจ้าภาพจางซานเฟิงผู้อาวุโสของนิกายอมตะค่าหนึ่งยอดดาวเสกและสี่ยอดดาวเสกปลายและได้รับค่าประตูนิกายสองแสนและโอกาสที่จะเรียกอันดับดาวแบบสุ่มเสียงเย็นเยียบอที่ดังอยู่ในใจของเขาทำให้ดวงตาของหวางเฟิงเปล่งประกายด้วยลำแสงแน่นอนว่าการฆ่าศัตรูเป็นวิธีที่เร็วที่สุดในการหาค่านิกายซานเฟงผู้อยู่ยงคงกระพันคุณไปทำลายนิกายยาโอริยาโอยเสี่ยวทีลังคุณไปทำลายเทียนโมเสกฟูของกิวบิงเพ่งคุณไปทำลายยูอันดาวเสกกวนอยู่เย่กะเชงคุณไปและทำลายนิกายดาบชิงหยุนแวงเฟงเหลือบมองอย่างเฉยเมยไปยังสถานที่ที่เอกหมู่และคนอื่นๆเคยอยู่มาก่อนและสั่งสอน เดิมทีแวงเฟงต้องการรอให้นิกายอมตะวางแผนและเขาจะจัดการกับกองกำลังหลักทั้งสี่แต่เนื่องจากพวกเขาไม่รู้ว่าจะมีชีวิตอยู่หรือตายเขาจึงเติมเต็มพวกเขาเพียงเพื่อเร่งความเร็วนิกายอมตะของเขาได้รับสิทธิ์ในการรับสมัครนักเรียนในตอนเหนือของโดเมนเทียนแลนด์ ใช่เมื่อได้ยินคำพูดของหวางเฟิงจางซานเฟิงและคนอื่นๆก็พยักหน้าพร้อมกันและในพริบตาพวกเขาก็หายตัวไปตรงหน้าประตูนิกายอมตะ ตอนนี้ผู้อาวุโสของนิกายอมตะของเขามาถึงช่วงเริ่มต้นของดาวจุนหรือสูงกว่าแล้วและการทำลายนิกายเหนือที่เรียกว่าเทียนแลนด์โดเมนนั้นไม่เหมือนกับการเล่นในระหว่างกระบวนการนี้ผู้อาวุโสผู้ยิ่งใหญ่ของเหยียดเชงพาวิลเลียนตกตะลึงนี่นี่คือสงครามเต็มรูปแบบใช่หรือไม่นิกายอมตะเพิ่งส่งคนเพียงไม่กี่คนมาทำลายนิกายหลักสี่นิกายมันไม่เพ้อฝันไปหน่อยเหรอความแข็งแกร่งของสางสารเฟงนั้นน่ากลัวมากแต่เขาก็มีคุณสมบัติที่จะทำลายนิกายยาโอริแต่สิ่งที่ดอกจัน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 เป็นขุมพลังของนิกายอมตะอื่นๆที่แยกจากกันเพื่อทำลายสี่นิกายหลักเป็นไปได้ไหมว่าผู้แข็งแกร่งทุกคนในนิกายอมตะมีพลังเท่ากับจางซานเฟิงที่ปราบปรามเอเกมูและคนอื่นๆในตอนนี้ฉันขอโทษนะผู้เฒ่าซูเพราะเรื่องแบบนี้ฉันไม่สามารถปฏิบัติต่อผู้เฒ่าซูได้อย่างถูกต้องและฉันตั้งตารอผู้เฒ่าซูไห่ฮั่นแวงเฟงมองไปที่สุพีวิงจับมือเขาและขอโทษ คืนนี้ผู้อาวุโสสุพีวิงแห่งเชงพาวิลเลียนโดยไม่รู้ถึงความแข็งแกร่งของ Immortal Sect ของเขายินดีที่จะเสี่ยงที่จะรุกรานห้านิกายหลักรวมถึงจีเอเกอองและพูดถึง Immortal Sect ของเขาแต่แวงเฟงรู้สึกประทับใจดังนั้นสำหรับซูชิงหวางเฟิงไม่เคยมีทัศนคติที่หยิ่งยโสมาก่อนแต่มีความสุภาพอย่างยิ่ง ไม่เป็นไรผู้อาวุโสคนนี้ไม่ได้คาดหวังว่าความแข็งแกร่งของนิกายของคุณจะแข็งแกร่งมากแต่จีเอเกอองไม่ควรมองข้ามถ้า Sect Master แวงต้องการความช่วยเหลือจากเหยียดเชงพาวิลเลียนของฉันเหยียดเชงพาวิลเลียนยินดีที่จะช่วยเมื่อได้ยินคำพูดของแวงเฟงจากนั้นสุพีวิงก็ตอบสนองเธอเหลือบไปที่แวงเฟงรังสีของแสงส่องประกายในส่วนลึกของดวงตาที่สวยงามของเธอและพูดอย่างจริงจังตอนที่สองร้อยสามสิบเอ็ดที่นั่งนี้ใหญ่มากหัวหน้าใหญ่สู้ชิงไม่ได้โง่ตอนนี้เธอได้ค้นพบด้วยว่านิกายอมตะมีพลังที่เธอไม่สามารถจินตนาการได้จากข้อเท็จจริงที่ว่านิกายอมตะมีการแบ่งแยกที่กล้าหาญและโจมตีสี่นิกายหลักจะเห็นได้ว่านิกายอมตะนี้มีความเชื่ออยู่ยงคงกระพันอย่างแน่นอนไม่งั้นจะกล้าขนาดนี้ได้ยังไงเมื่อเธอมาหัวหน้าศาลาอธิบายกับเธอว่าเธอต้องการผูกมิตรกับนิกายอมตะเนื่องจากนิกายอมตะมีพลังมากเธอจึงผูกมิตรกับมันโดยธรรมชาติ โอ้ขอบคุณผู้อาวุโสซูสำหรับความเมตตาของคุณแต่มันเป็นเพียงนิกายใหญ่สองสามนิกายคุณไม่จำเป็นต้องให้นิกายของคุณดำเนินการแวงเฟงเหลือบมองที่สุพีวิงและยิ้มอย่างมั่นใจทันทีที่เสียงของแวงเฟงลดลงสุพีวิงก็ตกใจอีกครั้งนิกายหลักสี่นิกายเป็นนิกายที่มีชื่อเสียงทางตอนเหนือของดินแดนเทียนหลานในสายตาของ Sect Master แวงพวกเขาเป็นเพียงไม่กี่นิกาย ดับเบิลยู เซียงเซงคุณอยู่ใน Immortal Sect ฉีกศูนย์ซินเสี่ยวเฟงและที่นั่งนี้จะทำลายเมืองหิมะสุดขั้วแวงเฟงเหลือบมอง ดับเบิลยู เซียงเซงและคนอื่นๆข้างหลังเขาและพูดว่า ใช่ท่านผู้นำนิกาย ดับเบิลยู เซียงเซ็งไอกูสู่และคนอื่นๆพยักหน้าอย่างรวดเร็วและยกย่อง หวาง นิกายหวางคุณ คุณยังต้องการทำลายเมืองหิมะอยู่หรือไม่ สุขีวิงที่ด้านข้างเบิกตากว้างมองไปที่แวงเฟงด้วยความไม่เชื่อและตัวสั่น ใช่มีอะไรเหรอ แวงเฟงเหลือบมองที่สุขีวิงด้วยความประหลาดใจและถาม อะไร มีอะไรผิดปกติ สามคำนี้ดังก้องอยู่ในใจของสู้ชิง Extreme Snow City เป็นนิกายที่ทรงพลังที่สุดในตอนเหนือของภูมิภาคเทียนแลนด์คุณแค่พาคนสองคนไปด้วยตั้งใจจะทำลายพวกเขาเหรอ ยังถามผมอีกว่าเกิดอะไรขึ้น ซูชิงทั้งพูดไม่ออกและตกใจดีวาย Immortal Sect นี้แข็งแกร่งพอที่จะมั่นใจได้หรือเพียงแค่ยิง จนถึงตอนนี้เธอเพิ่งเห็นความแข็งแกร่งของสังสารเฟงและเธอไม่รู้ว่า Immortal Sect นั้นแข็งแกร่งแค่ไหน เป็นไปได้ไหมว่าผู้อาวุโสซูต้องการไปกับฉัน ไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้แต่การต่อสู้จะจบลงอย่างรวดเร็ว ไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นเลยมันเป็นนิกายอมตะของฉันที่บทขยี้ Extreme Snow City หวางเฟิงเหลือบมองไปที่มันสู้ชิงพูดขึ้น เมื่อได้ยินคำพูดของหวางเฟิงซูชิงก็แทบจะกระอักเลือดแก่ออกมาเต็มปากเมืองหิมะที่ปกคลุมไปด้วยหิมะแห่งนี้ซึ่งเป็นนิกายที่ใหญ่ที่สุดในภาคเหนือของดินแดนเทียนหลานจะเป็นเหมือนมดในปากของปรมาจารย์หวางได้อย่างไรและสามารถถูกทำลายได้ง่ายๆไม่เป็นไรฉันอยากเห็นและเห็นรูปแบบของชายฉกรรจ์แห่งนิกายของคุณสุขีวิงจ้องไปที่แวงเฟงและพูดอย่างจริงจังในขั้นต้นสุขีวิงวางแผนที่จะกลับไปที่เหยียดเชงพาวิลเลียนเพื่อแจ้งให้เหยืองหัวหน้าศาลาทราบเกี่ยวกับเหตุการณ์สำคัญของ Immortal Sect แต่เธอไม่ได้คาดหวังว่าแวงเฟงจะจัดการกับจีเก๊กอองเธอจะไม่ไปในโอกาสเช่นนี้ได้อย่างไรฉันเพิ่งไปดูมาว่านิกายอมตะมีพลังที่น่ากลัวอย่างที่หวางเฟิงกล่าวหรือไม่หากมีเธอเหยียดเชงพาวิลเลียนอาจไม่สามารถอยู่รอดได้ด้วยตัวเอง เอาละไปกันเถอะมันเกิดขึ้นจนฉันไม่รู้ทางไป Extreme Snow City ฉันสงสัยว่าผู้เฒ่าซูจะนำทางให้ฉันได้ไหมหวังเฟิงพยักหน้าและถาม คำพูดเหล่านี้ทำให้ซูชิงกลอกตาอีกครั้งคุณไม่รู้ว่าคุณมาจากไหนดังนั้นคุณแค่ต้องการทำลายเมืองหิมะซูชิงดุหัวใจของเธอแต่เธอไม่ได้เคลื่อนไหวช้าๆเธอยื่นมือออกเพื่อนำทางและควบตรงไปยังจีเก๊กอองเมื่อเห็นสิ่งนี้หวังเฟิงและคนอื่นๆก็ไม่ล้มลงและพวกเขาก็ติดตามด้วยการเคลื่อนไหว สองพี่น้องกูโชและกูเก่งโชซึ่งอยู่ด้านหลัง ดับเบิลยู เซียงเซงและคนอื่นๆเห็นฉากนี้และมองหน้ากันทันทีด้วยใบหน้าที่ว่างเปล่า พี่ใหญ่เราปล้นจีเก๊กอองไม่ได้หรือเราคิดหนักเกี่ยวกับแผนนี้และมันยังอยู่ในครรภ์กูโชกล่าวอย่างโง่เขลาเจ้าจะตื่นตระหนกอะไรโลกนี้ช่างกว้างใหญ่นักหากไม่มี Extreme Snow City เราก็ไม่สามารถปล้นนิกายอื่นได้ด้วย character ออไรของผู้นำนิกายศัตรูของนิกายอมตะของเราก็จะเพิ่มขึ้นเท่านั้นและไม่มีโอกาสเกิดขึ้นปล้นกูเก่งโชเหลือบไปที่กูโชและพูดอย่างใจเย็น แล้วพี่ใหญ่คราวนี้ดูเหมือนว่าจะเป็นเพราะเรากูโชเกาหัวและกระซิบไม่คุณคิดผิดผู้นำนิกายต้องการจัดการกับพวกเขามานานแล้วเราแค่ผลักมันออกไปคุณรู้ได้อย่างไรคิดว่าฉันรู้ได้อย่างไรฉันเดาในเวลาเดียวกันผู้คนห้าคนในชุดคลุมสีดำรวมตัวกันบนยอดเขาที่อยู่ห่างจาก Extreme Snow City หลายพันไมล์มองไปที่ทิศทางของเมือง Extreme Snow เมืองสิทธิที่หยวนเฟงนิกายเหล่านี้ไร้ยางอายที่พวกเขากล้าปฏิเสธนิกายจังหวะจิตวิญญาณของฉันฉันจะทำลายมันชายชุดดำมองไปที่ชายคนนั้นที่ศีรษะและพูดอย่างเย็นชา ศิษย์น้องท่านไม่เข้าใจหรือว่าผู้อาวุโสหมายถึงอะไรครั้งนี้ไม่เพียงแต่จะปราบนิกายใหญ่เหล่านี้และปล่อยให้พวกเขาทำหน้าที่เป็นอาหารสัตว์ให้กับข้าเท่านั้น แต่ยังเป็นการฝึกฝนข้าด้วยหยวนเฟิงเหลือบมองที่น้องชายของเอกล่าวเบาๆ แต่เป็นไปได้ไหมที่ชิงงอชิงงออยู่ในภาวะทางตันกับนิกายเหล่านี้ศิษย์กล่าวด้วยสีหน้าไม่เต็มใจทางตันพวกเขายังสมควรคราวนี้พี่ชายเรียกคุณมาที่นี่โดยตั้งใจที่จะรวบรวมกำลังของเราเพื่อทำลายนิกายแรกในภาคเหนือของภูมิภาคเทียนแลนด์เมื่อเมืองหิมะสุดขั้วถูกโค่นลงอีกเอไม่กี่นิกายไม่สามารถสร้างคลื่นได้หยวนเฟิงสูดลมหายใจอย่างเย็นชาว่าแต่ทำไมเฟิงหลางไม่มาล่ะนอกจากนี้รุ่นพี่สองสามคนไปปกป้องลูกชายของเหล่าซือจื้อด้วยจะมีข่าวอะไรกลับมาอีกไหมหยวนเฟิงเหลือบมองไปที่พี่น้องสี่คนที่อยู่ข้างหลังเขาและถาม เฟิงหลางได้รับแจ้งแล้วแต่ไม่มีข่าวกลับมาในช่วงเวลานี้ว่ากันว่านิกายเทพวิญญาณถูกทำลายโดยนิกายอมตะบางนิกายบางทีเฟิงหลางอาจกำลังเจรจากับนิกายอมตะดังนั้นเขาจึงไม่เข้ามาเวลาสำหรับรุ่นพี่ยังไม่มีข่าวเลยศิษย์ของนิกายหลิงหยุนกล่าวสถานที่เล็กๆเป็นสถานที่เล็กๆแม้แต่นิกายมดก็ยังกล้าใช้ชื่ออมตะมันไร้สาระเมื่อได้ยินเช่นนี้หยวนเฟิงก็เย้ยหยันอย่างดูถูก อย่ารอเฟงลังไปที่จีเกกอองก่อนถ้าจีเกกอองไม่ทราบสถานการณ์ก็จะถูกทำลายเพียงเพื่อทำให้นิกายใหญ่หลายแห่งทางตอนเหนือของภูมิภาคเทียนแลนด์ตกตะลึงและปล่อยให้พวกเขาเชื่อฟังนิกายหลิงหยุนของฉันอย่างเชื่อฟังมาเป็นอาหารสัตว์ปืนใหญ่ของนิกายหลิงหยุนของฉันหยวนเฟิงโบกมือและพูดว่าร่างของเขาฉายแสงและเขาก็มุ่งหน้าตรงไปยังจี้เซเวชิงอเมื่อเห็นเช่นนี้ชายสี่คนในชุดดำก็เดินตามไปด้วย ในเวลาเดียวกันโลกโบราณเทือกเขาซิงเหยาและสถานที่ซึ่งนิกายอมตะตั้งอยู่ความว่างเปล่าก็สั่นสะเทือนอย่างรุนแรงจากนั้นร่างสองร่างก็ก้าวออกมาจากความว่างเปล่า คนที่ศีรษะมีร่างกายแข็งแรงสวมเสื้อคลุมสีแดงเผยให้เห็นบรรยากาศแบบโบฮีเมียนหากสังเกตดีๆจะพบว่ามีสัญลักษณ์หยกใสปรากฏขึ้นบนผิวหนังของเขาเป็นครั้งคราว เขาไม่ได้เปิดเผยออร่าของการบ่มเพาะแม้แต่น้อยแต่ดวงตาของเขาที่กว้างใหญ่ราวกับดวงดาวทำให้ผู้คนไม่กล้ามองมาที่เขาโดยตรงบุคคลนี้คือเกรทเดมอนเอกวนชาหัวหน้านิกายภายนอกของนิกายอมตะที่ได้รับการแต่งตั้งโดยแวงเฟงข้างๆเขาคือเซียวหยุนเฟิงหยุนเฟิงผู้นำนิกายและมาดามมีความหวังสูงสำหรับคุณอย่าปล่อยให้ Sect Master และมาดามผิดหวังคราวนี้มาดามจะปล่อยให้ที่นั่งนี้ติดตามคุณเพื่อค้นหาใบหน้าที่หายไปของคุณอย่ากลัวด้วยที่นั่งนี้ข้างหลังคุณทำไมความบ้าคลั่งเกิดขึ้นได้อย่างไรปีศาจผู้ยิ่งใหญ่เอกวนชาตบไหล่เสี่ยวหยุนเฟิงข้างๆเขาและพูดด้วยรอยยิ้ม ใช่หัวหน้าส่วนชาไม่ต้องกังวลหยุนเฟิงจะไม่ทำให้ผู้นำนิกายภรรยาของเขาและผู้อาวุโสทุกคนผิดหวังเซียวหยุนเฟิงกล่าวด้วยสีหน้าหนักแน่นอย่างไรก็ตามหลังจากพูดจบเซียวหยุนเฟิงก็รู้สึกว่าไหล่ของเขาจมความแข็งแกร่งมาจากมือที่เอื้อเฟื้อของเกรทเดมอนเอกวนชาและเขามองไปที่เกรทเดมอนเอกวนชาอย่างสงสัย หยุนเฟิงในอนาคตอย่าเรียกมันว่าหัวหน้าผู้จัดการเรียกมันว่าหัวหน้าผู้จัดการของที่นั่งนี้สิใหญ่รู้ไหมปีศาจผู้ยิ่งใหญ่เอกเกืองคากล่าวด้วยรอยยิ้มขณะที่บีบไหล่ของเสี่ยวหยุนเฟิง ครับท่านประธานเซียวหยุนเฟิงกล่าวอย่างรวดเร็วและอดทนต่อความเจ็บปวด รูซี่สอนได้ปีศาจผู้ยิ่งใหญ่เอกวนชาดึงมือของเขาและพยักหน้าด้วยความพึงพอใจเขาแตะไหล่ของเสี่ยวหยุนเฟิงจากนั้นเสี่ยวหยุนเฟิงรู้สึกว่าความเจ็บปวดรุนแรงหายไปในทันทีเขาเหลือบมองที่เกรทเดมอนเอกวนชาและมีประกายในดวงตาของเขากลัวลึกตั้งแต่ซูเซอเรนจากไปภรรยาก็เป็นเจ้านายของบ้านและนิกายเซินเซียนทั้งหมดก็ได้รับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่พลังของทุกคนเติบโตขึ้นในลักษณะระเบิด ตอนนี้ดูเหมือนว่ามันจะเป็นจริงไม่น่าแปลกใจที่นายหญิงขอให้หัวหน้าผู้บริหารตามเขามาก่อนและเธอก็ลงมือเพื่อผนึกออร่าทั้งหมดของหัวหน้าผู้บริหารทิ้งให้เหลือเพียงส่วนเล็กๆของความแข็งแกร่งทางกายภาพเพราะเขากลัวว่าโลกโบราณนี้จะทำได้ทนไม่ไหวผอบ ทบสุดตอนที่สองร้อยสามสิบสองโจมตีหนึ่งครั้งเพื่อทำลายเมือง เมืองหิมะสุดขีดในห้องโถงใหญ่เจ้าเมืองเอกยูเทียนนั่งไขว่ห้างในตอนแรกด้วยพลังงานที่ลึกซึ้งโอบรอบร่างกายของเขาเกลียวลัทธิเต่าลึกลับที่บินอยู่รอบเอกยูเทียนอย่างเต็มตาและต่อเนื่อง ท่านเจ้าเมืองมีบางอย่างเกิดขึ้นแต่ในขณะนั้นผู้เฒ่าคนที่สองเอกหลิงเฟงรีบเข้าไปในห้องโถงและตะโกนด้วยความตื่นตระหนก เกิดอะไรขึ้นเอกยูเทียนขมวดคิ้วเปิดตาของเขารังสีของแสงแอร์วอบอผ่านมาและกล่าวอย่างเคร่งขรึม ใหญ่การ์ดวิญญาณของผู้เฒ่าหักเอกหลิงเฟงตกตะลึงก้มศีรษะลงและพูดด้วยน้ำเสียงที่สั่นเทา เมื่อคำพูดเหล่านี้หายไปเอกหลิงเฟงรู้สึกชัดเจนว่าแรงกดดันที่น่าสะพรึงกลัวอย่างยิ่งปรากฏขึ้นทั่วทั้งห้องโถงอย่างไร้ประโยชน์ความกดดันนี้ทำให้เขาแทบหายใจไม่ออกราวกับว่าภูเขาไฟกำลังจะปะทุและความรู้สึกหวาดกลัวสุดขีดแผ่ซ่านไปในจิตวิญญาณของเขานิกายอมตะช่างกล้าหาญเสียจริงเสียงตะโกนอันเยือกเย็นอย่างหาที่เปรียบมิได้มาจากปากของเอกยูเทียนและเจตนาสังหารในห้องโถงทำให้เอกหลิงเฟงตกลงไปในถ้ำน้ำแข็งและร่างกายของเธอก็สั่นสะท้านโดยไม่ได้ตั้งใจ เมืองหิมะสุดขั้วของฉันเงียบไปนานเกินไปแล้วและโลกก็ลืมพื้นที่ทางตอนเหนือของเทียนแลนด์เทอริตอรีแล้วเมืองหิมะสุดขั้วของฉันคือเจ้าเหนือหัวตัวจริงคำสั่งดำเนินต่อไปผู้อาวุโสของเอ็กตรีมสโนซิตี้รวมตัวกันและสาวกที่อยู่เหนือระดับดาวพาเลสรวมตัวกันเพื่อทำลายอิมมอร์ทัลเซกเอกยูเทียนเหลือบมองผู้อาวุโสคนที่สองและตะโกนด้วยเสียงลึกๆโดยปราศจากอารมณ์แม้แต่น้อยในคำพูดการครอบงำที่ไม่มีใครเทียบได้ออกมาจากเขา ใครก็ตามที่กล้าแตะต้องเอ็กตรีมสโนซิตี้ของเขาไม่ว่าจะเป็นใครก็ต้องตายใช่ผู้เฒ่าคนที่สองไม่กล้าละเลยและตอบสนองอย่างรวดเร็วหันหลังกลับและออกจากห้องโถงไปและไปเรียกโรงไฟฟ้าแห่งเอ็กตรีมสโนซิตี้ เมื่อผู้อาวุโสคนที่สองจากไปเอกยูเทียนขมวดคิ้วและใบหน้าของเขาก็มืดมนเขามองไปยังทิศทางหนึ่งในห้องโถงและตะโกนด้วยเสียงอันลึกล้ำออกไปพร้อมกับเสียงนี้มีพลังอันทรงพลังและพลังนี้ได้มาถึงจุดสูงสุดของดาวคิงในยุคแรก คุณเป็นคนแรกที่กล้าคุยกับที่นั่งแบบนี้และยังมีชีวิตอยู่ตราบใดที่คุณนำเอ็กตรีมสโนซิตี้และยอมจำนนต่อที่นั่งนี้ที่นั่งนี้สามารถให้อภัยคุณได้สำหรับความผิดพลาดโดยไม่ได้ตั้งใจของคุณร่างห้าร่างค่อยๆโผล่ออกมาจากที่นั่นเป็นสาวกห้าคนของนิกายหลิงยุนและคนที่พูดออกมาคือหยวนเฟิง เขามองไปที่เอกยูเทียนด้วยใบหน้าที่ขี้เล่นดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความรังเกียจและความหนาวเย็นพลังอันทรงพลังของเอกยูเทียนไม่มีผลกับพวกเขาราวกับว่าเขาไม่รู้สึกอะไรเลย ต่อมาดาวคิงเอกยูเทียนจ้องที่อยู่อันเฟงใบหน้าของเธอสั่นเทาและอุทาน คนพวกนี้เป็นใครอาณาจักรดาวคิงเต็มห้าดูเมืองหิมะอันสุดแสนจะดูถูกเขาจริงๆให้เวลาคุณคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้ยอมแพ้หรือตายด้วยพลังของคนทั้งห้าที่ฉันรอแม้ว่าคุณจะรวบรวมทุกคนในจีเก๊กอองเพื่อต่อสู้กับฉันมีเพียงทางออกเดียวเท่านั้นหยวนเฟิงโอบแขนของเขาไว้รอบหน้าอกเหลือบมองที่เอกยูเทียนและพูดอย่างเฉยเมย เมื่อได้ยินคำพูดของหยวนเฟิงเอกยูเทียนก็เงียบราชาดาวทั้งห้าก็เพียงพอที่จะทำให้เขาและแม้แต่จีเอกเกกอองก็สิ้นหวังแม้ว่าเขาจะทำทุกอย่างแต่เอกยูเอกอองก็ไม่สามารถต่อสู้กับห้าดาวคิงพาวเวอร์เฮา เขามาถึงจุดสูงสุดของดาวคิงในระยะแรกแล้วแต่ก็น่าทึ่งมากที่สามารถต้านทานดาวคิงระดับกลางได้และคนลึกลับทั้งห้าคนนี้ได้มาถึงขั้นกลางของดาวคิงหรือข้างบนซึ่งทำให้เขาไม่กลัวเอกยูเทียนเหงื่อออกอย่างเย็นชาบนหน้าผากของเขาเขากัดฟันและพูดอย่างเคร่งขรึมที่นั่งนี้สามารถสัญญากับคุณได้แต่ที่นั่งนี้มีคำขอให้ฉันไปที่เมืองหิมะสุดขั้วเพื่อทำลายอิมมอร์ทัลเซก่อนสำหรับผู้ยิ่งใหญ่ของฉันผู้เฒ่าแห่งเมืองหิมะสุดขั้วแก้แค้นและหลังจากนั้นฉันจะนำทั้งเมืองหิมะสุดขั้วเพื่อมอบตัวให้คุณเมื่อเผชิญกับพลังอันทรงพลังเช่นนี้เขาต้องคุกเข่าแต่ก่อนที่จะคุกเข่าเขาต้องทำลายนิกายอมตะที่กล้าฆ่าเขาผู้เฒ่าผู้เฒ่าแห่งเอ็กตรีมสโนซิตี้ ในเวลาเดียวกันนอกเมืองที่เต็มไปด้วยหิมะหวังเฟิงมองไปที่เมืองใหญ่สีขาวราวกับหิมะและแสงเย็นวาบในดวงตาของเขา นิกายหวังนี่คือจีเก๊กอองนิกายที่มีอำนาจมากที่สุดในภาคเหนือซูชิงชี้ไปที่เมืองสีขาวราวกับหิมะและกล่าวว่าดวงตาที่สวยงามของเธอมีความหมายที่อธิบายไม่ถูกส่องประกายเธอต้องการเห็นดูหัวหน้านิกายนิกายอมตะทำลายเมืองหิมะสุดขั้วได้อย่างไร มีดาวคิงหกคนในจีเก๊กอองแวงเฟงเหลือบมองจีเก๊กอองและถามด้วยความประหลาดใจเป็นไปไม่ได้ถ้าเอ็กตรีมสโนซิตี้มีพลังมหาศาลมันคงจะกวาดไปทางเหนือของเทียนแลนด์เทอริตอรี ไปนานแล้วซูชิงกล่าวอย่างเด็ดขาดเสี่ยวเฟิงลงมือแวงเฟงพยักหน้ามองไปที่เสี่ยวเฟงข้างๆเขาและพูดอย่างเฉยเมย ยังไงก็เถอะให้ผู้อาวุโสซูชิงเห็นพลังของเจ้าเจ้าจะปล่อยให้ผู้เฒ่าซูชิงมาอย่างไร้ประโยชน์ไม่ได้เมื่อได้ยินคำพูดของหวังเฟิงเสี่ยวเฟิงก็เข้าใจในทันทีด้วยการเคลื่อนไหวของร่างกายเขาลอยอยู่เหนือเอ็กตรีมสโนซิตี้มองเมืองใหญ่เบื้องล่างอย่างเฉยเมยเมื่อเห็นฉากนี้ดวงตาของสุขีวิงเมย์ก็สั่นไหวด้วยความสงสัยเป็นไปได้ไหมที่ Sect Master แวงวางแผนที่จะทำลายจีเอกเกอองโดยอาศัยชายที่แข็งแกร่งของอิมมอร์ทัลเซกฝ่ามือปราบมังกรสิบแปดเสียงเหมือนระฆังดังขึ้นทั่วทั้งเมืองหิมะสุดขั้วเอกยูเทียนและยูอันเฟงและสาวกคนอื่นๆของนิกายหลิงยุนในห้องโถงได้ยินเสียงนี้ใบหน้าของพวกเขาเปลี่ยนไปและร่างของพวกเขาหายไปในห้องโถงโดยตรง อย่างไรก็ตามเมื่อพวกเขาปรากฏตัวขึ้นกลางอากาศของจีเกกอองพวกเขาสั่นสะท้านและความเยือกเย็นก็พุ่งจากฝ่าเท้าของพวกเขาไปยังเทียนลิงไก่ไม่ว่าจะเป็นหยวนเฟิงและสาวกนิกายหลิงหยุนคนอื่นๆหรือเอกยูเทียนใบหน้าของพวกเขาซีดเผือดด้วยความตกใจ เหนือหัวของพวกเขามีวัตถุขนาดมหึมาบดบังท้องฟ้าและดวงอาทิตย์และเมืองหิมะหิมะตกทั้งเมืองมันคือมังกรที่ส่องแสงสีทองเจิดจ้าและดวงตาสีแดงเข้มของมันจ้องมองมาที่พวกเขา ในขณะนี้เอกยูเทียนยูอันเฟงและคนอื่นๆรู้สึกวิงเวียนเล็กน้อยร่างกายของพวกเขาหยุดนิ่งไม่สามารถเคลื่อนไหวได้เลย พระเจ้านี่นี่คือมังกรเหรอมันจบแล้วพระเจ้ามีอะไรเหรอเมื่อทุกคนในจีเก๊กอองเห็นมังกรทองตัวใหญ่พวกเขาล้มลงกับพื้นดูหวาดกลัวบางคนไม่มีแม้แต่ความปรารถนาที่จะหลบหนี นี่ซูชิงจ้องไปที่มังกรยักษ์สีทองที่ปกคลุมเมืองหิมะทั้งหมดร่างกายของเธอสั่นตลอดเวลาหน้าอกของเธอยกขึ้นและลงเธอต้องการจะพูดอะไรบางอย่างแต่เธอไม่สามารถพูดอะไรได้ความตกใจเติมเต็มหัวใจของเธอ ตบเซียวเฟิงเหลือบมองทั้งเมืองหิมะสุดขั้วอย่างเฉยเมยและถอนหายใจ คำรามเสียงคำรามของมังกรที่หนวกหูดังก้องไปทั่วทุกทิศทางจากนั้นภายใต้สายตาที่น่าสะพรึงกลัวของเอกยูเทียนและคนอื่นๆมังกรทองคำก็เปิดปากดอกจัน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 และโฉบลงมาอย่างรวดเร็วด้วยความเร็วสูง ในชั่วพริบตาเอกยูเทียนและคนอื่นๆไม่ได้ตอบสนองใดๆและถูกมังกรยักษ์กลืนเข้าไปโดยตรงราชาลัทธิเต๋าทั้งหกไม่ปล่อยให้มังกรยักษ์สีทองซบเซาไปชั่วขณะ บูมเสียงระเบิดดังกึกก้องไปทั่วทุกทิศทุกทางและพร้อมกับเสียงนี้ก็เกิดพายุที่มีพลังอันทรงพลังและทุกที่ที่มันผ่านไปทุกสิ่งถูกทำลาย ดินแดนทั้งหมดหนึ่งแสนไมล์ซึ่งเป็นที่ตั้งของ Extreme Snow City นั้นเปรียบเสมือนมังกรดินที่พลิกผันตัวสั่นอย่างต่อเนื่องและรอยแยกดินลึกแผ่ขยายออกไป Extreme Snow City ดั้งเดิมได้หายไปแล้วและมีเพียงหลุมขนาดใหญ่เท่านั้นที่ตีความความน่ารังเกียจที่น่าสะพรึงกลัวได้ในขณะนี้ บทที่สองร้อยสามสิบสามรางวัลมากมายเยืองสั่น ลมกระโชกแรงและซูชิงก็ตกใจเธอมองไปที่หลุมขนาดใหญ่หลายพันไมล์จากนั้นมองไปที่แวงเฟงและพูดว่าแวงแวง Sect Master คุณคุณนิกายอมตะคือใครที่จุดสูงสุดของนิกายเต๋าผู้สง่างามในเวลานี้พวกเขาทั้งหมดพูดตะกุกตะกักด้วยความกลัว เฮพูดตามตรงกับผู้อาวุโสสุฉันไม่รู้ด้วยซ้ำว่าประวัติของนิกายอมตะของฉันมันนานแค่ไหนฉันรู้แค่ว่าผู้นำนิกายรุ่นแรกของนิกายอมตะของฉันปังกูชายชราของเขาสั่นคลอนสวรรค์และโลกปราบมันมาหลายยุคแล้วไม่กล้าเชื่อฟังน่าเสียดายที่ผู้นำนิกายรุ่นที่ห้าตงเทียนล้มเหลวเขาต่อสู้กับท้องฟ้าและสูญเสียลูกชายครึ่งหนึ่งทำให้นิกายเซินเซียนของฉันต้องสาปแช่งท้องฟ้าโชคดีที่ผู้นำนิกายรุ่นที่เก้าปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่อีคอลิงเฮฟเว่นและชายชราของเขาหันท้องฟ้าให้ Immortal Sect ของฉันตื่นขึ้นจากการหลับไหลในฐานะเจ้าสำนักนิกายอมตะข้าพเจ้ายึดมั่นในเจตจำนงของปรมาจารย์นิกายทุกชั่วอายุมิใช่เพื่ออำนาจไม่ใช่เพื่อพระราชาแต่เพียงเพื่อนำผู้บำเพ็ญสวรรค์และโลกไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองและชีวิตนิรันดร์ปังกูผู้เฒ่าของเขาเคยกล่าวไว้ว่าใครก็ตามที่สรรเสริญชื่อจริงของฉันจะได้เห็นชีวิตนิรันดร์ในการกลับชาติมาเกิดผู้เฒ่าสู่เมื่อคุณกลับไปคุณสามารถถามหัวหน้าศาลาของศาลาของคุณว่าเขายินดีที่จะนำพาศาลาเหยียดเชงทั้งหมดให้เข้าร่วมนิกายอมตะของฉันในโลกนี้มีเพียงสิ่งที่คุณคิดไม่ออกและ ไม่มีปาฏิหาริย์ที่นิกายอมตะของข้าทำไม่ได้หวังเฟิงยืนด้วยมือของเขาลับหลังด้วยร่องรอยของความทรงจำในดวงตาของเขาและมีชีวิตที่ผันผวนไปทั่วร่างกายของเขาเสียงที่ไม่เฉยเมยเช่นฟ้าร้องระเบิดในหูของสุพิวินทำให้เธอตัวสั่น จึงขอแสดงความยินดีกับ host เซียวเฟิงผู้อาวุโสของนิกายอมตะทำลายเมืองหิมะสุดขั้วให้รางวัลแก่ host ด้วยคะแนนนิกาย สิบสาม ล้านแต้มและโอกาสสุ่มๆ ยี่สิบห้า ครั้งในระดับเต๋าจึงขอแสดงความยินดีกับ host ผู้อาวุโสของนิกายอมตะดงฟาง Undefeated ทำลายยาโอริเซกและให้รางวัลแก่ host ด้วย สิบ ล้านนิกายและ ยี่สิบ โอกาสสุ่มๆที่ระดับดาวปิงในเวลานี้เสียงที่เย็นชาของระบบยังคงดังอยู่ในใจของแวงเฟงซึ่งทำให้คนของแวงเฟงรู้สึกตื่นเต้นนี่เป็นรางวัลที่ร่ำรวยที่สุดที่เขาเคยได้รับอย่างแน่นอน ทำลายล้างนิกายหลักทั้งห้าในตอนเหนือของดินแดนเทียนหลานทำให้เขาสามารถบรรลุถึง สี่สิบเจ็ด ล้านนิกายและโอกาสสุ่มๆ เก้าสิบ ที่ระดับดาวส่งหวังเฟิงตื่นเต้นมากจนแทบจะกระโดดขึ้นหลังจากได้รับระบบเขาไม่เคยเป็นเจ้าของเงินจำนวนมหาศาลเช่นนี้ ผู้เฒ่าสู่ฉันมีเรื่องต้องทำกับที่นั่งนี้ปล่อยมันไปเถอะฉันหวังว่าผู้เฒ่าสู่จะสามารถให้คำแนะนำที่ดีแก่หัวหน้าศาลาในศาลาของคุณและเข้าร่วมนิกายอมตะของฉันในอนาคตความสำเร็จของคุณจะมีเพียงสูงขึ้นหลังจากสงบลงแวงเฟงก็เดินไปหาสุขีวินจับมือของเธอและพูด เสี่ยวเฟงอยู่ที่นี่ค้นหาความมั่งคั่งของเมืองเอ็กตรีมสโนและดูดซับสายแร่ดาว เอส ไอ ทั้งหมดที่ควบคุมโดยเอ็กตรีมสโนซิตี้เข้าสู่ Immortal Sect ของฉันหวังเฟิงให้คำสั่งกับเสี่ยวเฟิงจากนั้นจึงกลับไปยังนิกายอมตะพร้อมกับฉีซุนซิน ระบบใช้เงินห้าล้านเพื่อยกระดับนิกายเป็นระดับหกแวงเฟงแอบพูดขณะกลับไปที่ Immortal Sect ติงขอแสดงความยินดีกับ host ที่ยกระดับนิกายเป็นระดับหกติงนิกายถูกเลื่อนขึ้นเป็นหกระดับขอบเขตสูงสุดของศิษย์นอกนิกายเพิ่มขึ้นเป็นห้าแสนคนและขีดจำกัดสูงสุดของสาวกนิกายภายในเพิ่มขึ้นเป็นห้าหมื่นคนอาจมีศิษย์ชั้นยอดและขีดจำกัดบนได้ของสาวกระดับหัวกะทิเพิ่มขึ้นเป็นหนึ่งร้อยวังเฟิงพยักหน้าและพูดเบาๆระบบจำแนกสาวกที่มาถึงอาณาจักรเต๋าเป็นสาวกนิกายภายในและสาวกที่ยังไม่ถึงอาณาจักรเต๋าเป็นสาวกนิกายนอกนอกจากนี้สาวกเช่นหลี่ชิงถูกจัดว่าเป็นศิษย์ชั้นยอดติงเรียบร้อยแล้วเมื่อเสียงนั้นหายไปหวังเฟิงและทั้งสองได้กลับไปยังนิกายอมตะแล้วเขาโบกมือและส่งสัญญาณให้ฉีซุนซินถอยกลับ ระบบฉันสามารถอัปเกรดระดับระบบตอนนี้ได้หรือไม่หวังเฟิงถามด้วยแววตาวาววับ เมื่อระบบเพิ่มขึ้นเป็นระดับเจ็ดแล้วเขาจะสามารถก้าวเข้าสู่ใจกลางเขตเทียนแลนด์โดยไม่ต้องกลัวและผู้ที่เรียกว่าหลิงหยุนสุพรีมจะถูกเหยียบโดยเขาอย่างแน่นอน จริงฉันทำไม่ได้แม้ว่า host จะทำลายตระกูลศัตรูเช่นนิกายเหยาโอริแต่เขายังไม่อนุญาตให้สำนักเซินเซียนผูกขาดโชคของภูมิภาคเทียนหลานตอนเหนือเสียงที่เย็นชาในใจทำให้ใบหน้าของแวงเฟงจมลงเดิมที่เขาคิดว่ามีเพียงเหยียดเชงพาวิลเลียนเหลืออยู่เพียงแห่งเดียวแต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าถ้าเขาต้องการผูกขาดโชคของภาคเหนือของเขตเทียนแลนด์เขาจะไปรอบๆศาลาเหยียดเชงไม่ได้ มันขึ้นอยู่กับว่าปรมาจารย์หอเยืองเลือกอะไรดวงตาของแวงเฟงหรี่ลงเล็กน้อยและเขาพูดเบาๆเขาได้ปลูกเมล็ดพันธุ์สำหรับสุขีวิงผู้อาวุโสของเหยียดเชงพาวิลเลียนและเป็นเพียงเพื่อดูว่าเมล็ดนี้สามารถหยั่งรากและแตกหน่อได้หรือไม่ เมื่อสุขีวิงกลับไปที่เหยียดเชงพาวิลเลียนเธออยู่ในความงุนงงและคำพูดของแวงเฟงยังคงก้องอยู่ในใจของเธอเธอไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเธอกลับไปที่เหยียดเชงพาวิลเลียนได้อย่างไร สู้ชิงเจ้าเป็นอะไรไปเสียงน้ำอัดลมดังขึ้นทำให้ซูชิงกลับมารู้สึกตัวอีกครั้งและเมื่อเธอเงยหน้าขึ้นมองเธอพบว่าเย่ฮอวงกำลังจ้องมองเธอด้วยการขมวดคิ้ว ท่านศาลาซูชิงสงบลงอย่างรวดเร็วโค้งคำนับไปยังเย่ฮอวงและกล่าวด้วยความเคารพ ฉันขอให้คุณให้ของขวัญทำไมคุณถึงเป็นแบบนี้นิกายอมตะรังแกคุณเหรอเย่หวงขมวดคิ้วและมีแสงเย็นวาบในดวงตาของเขาขณะที่เขาถาม ไม่นิกายอมตะไม่ได้รังแกฉันเมื่อได้ยินคำถามของเย่หวงซูชิงก็นึกถึงฝ่ามือของเสี่ยวเฟิงไม่ได้และตัวสั่นโดยไม่ได้ตั้งใจโบกมืออย่างรวดเร็ว เจ้ามากับปรมาจารย์แห่งศาลานี้เยืองมองลึกไปที่สุขีวิงและพาสุขีวิงกลับไปที่ห้องโถงใหญ่ของเหยียดเชงพาวิลเลียน เย่หวงซึ่งนั่งอยู่ในตอนแรกมองไปที่สุขีวิงด้านล่างและถามด้วยน้ำเสียงที่ลึกล้ำว่าเกิดอะไรขึ้น Pavilion Master Immortal Sect แข็งแกร่งเกินไปทรงพลังมากจนหยั่งรู้สู้ชิงเหลือบมองเยืองและกล่าวว่าอืมยืนตกใจและมองไปที่สุขีวิงด้วยความประหลาดใจในศาลาเหยียดเชงทั้งหมดสุขีวิงเป็นชายชราที่ติดตามเธอมายาวนานที่สุดและได้รับความไว้วางใจจากเธอเสมอไม่เพียงแต่การฝึกฝนของเธอจะถึงจุดสูงสุดของลัทธิเต๋าเท่านั้นแต่เธอยังมีเสถียรภาพอีกด้วยที่พูดเกินจริงแรงจนน่าตกใจหนึ่งเก้าอะไรชายที่แข็งแกร่งของนิกายอมตะด้วยการเคลื่อนไหวเพียงครั้งเดียวเขาทำลายผู้อาวุโสที่ยิ่งใหญ่สี่คนของสี่นิกายที่ยิ่งใหญ่รวมถึงเอกหมู่จากจิเกกอองและอยู่เป็นของชายนิ่งซันเซกโอ้เมื่อได้ยินคำพูดของสุขีวิงใบหน้าของเย่หวงก็ขยับและดวงตาของเขาเป็นประกายด้วยแสงที่ไม่แน่นอนเขาสามารถสังหารผู้อาวุโสที่ยิ่งใหญ่ของนิกายหลักทั้งห้าได้ในคราวเดียวพิสูจน์ให้เห็นว่าโรงไฟฟ้าของนิกายอมตะนั้นอยู่ยงคงกระพันในอาณาจักรดาวเซกหรือมันคือการไปถึงอาณาจักรแห่งราชา แต่เช่นนี้จะไม่ทำให้ซูชิงผู้ซึ่งมั่นคงมาโดยตลอดกลายเป็นรูปลักษณ์ที่ไร้วิญญาณ ไม่เพียงแค่นั้นหวางเฟิงหัวหน้านิกายของนิกายอมตะยังส่งทหารแปดคนมาแบ่งกองกำลังออกเป็นสี่ทิศทางและต้องการทำลายสี่นิกายหลักรวมถึงนิกายยาโอริด้วยอะไรนะนิกายอมตะนี้บ้าไปแล้วหรือมีเพียงแปดคนที่แข็งแกร่งเท่านั้นที่อยากจะทำลายสี่นิกายหลักมันหยิ่งยโสเย่หวงอุทานว่าเราเป็นบุคคลชั้นนำในภาคเหนือของเทียนแลนด์อยู่และเธอถูกสังหารโดยนิกายอมตะการกระทำที่กล้าหาญนี้ทำให้ฉันประหลาดใจ ปรมาจารย์วังเฟิงแห่งนิกายอมตะนำผู้แข็งแกร่งสองคนของนิกายอมตะและข้ามาทำลายเมืองหิมะเป็นการส่วนตัวซูชิงเงยหน้าขึ้นและเหลือบมองเยืองและกล่าวอย่างแผ่วเบา บทที่ สองร้อยสามสิบสี่ คนเสี่ยวมา เขาบ้าหรือเปล่าจิเกกอองเป็นนิกายที่ใหญ่ที่สุดในภาคเหนือของเขตเทียนแลนด์เป็นไปได้ไหมที่เอกอยู่เทียนรังแกคุณและทำให้คุณเสียสติ มองหาความตายเขาเป็นหญิงชราจริงๆและไม่กล้าแตะจิเกกอองของเขา ยีหงอุทานออกมาแล้วพูดอย่างชั่วร้าย ความเย่อหยิ่งทะนงออกมาจากด้านบนร่างกายที่บอบบาง และมันกำลังจะบดขยี้เอกอยู่เทียนในตาคู่สวยฉายแววเย็นชา แวงเฟงหัวหน้านิกายของอิมมอร์ทัลเซกเพียงส่งคนที่แข็งแกร่งจากนิกายอิมมอร์ทัลคนที่แข็งแกร่งจากนิกายอิมมอร์ทัลทำลายเอ็กซ์ตรีมสโนว์ซิตี้ด้วยการเคลื่อนไหวเพียงครั้งเดียวและมีคนลึกลับห้าคนจากอาณาจักรเต๋าพวกเขาทั้งหมดเสียชีวิตภายใต้การเคลื่อนไหวนี้ คุณนิกายหมายเลขหนึ่งที่ขึ้นชื่อว่าอยู่ทางตอนเหนือของเขตเทียนหลาน ภายใต้คำสั่งของผู้แข็งแกร่งแห่งนิกายอมตะไม่สามารถแม้แต่จะเคลื่อนไหวแม้แต่ครั้งเดียวและหายตัวไปในทันที สู้ชิงเหลือบมองเย่ฮอวงและกล่าวอย่างแผ่วเบา หายไป หายไป สองคำนี้เหมือนฝันร้ายยังคงก้องอยู่ในใจของเย่ห่วงเธอเบิกตากว้างและจ้องไปที่ซูชิงอย่างว่างเปล่า ดูเหมือนจะมีรูปลักษณ์ของคุณล้อเลียนฉันในสายตาของเธอ สู่ผู้เฒ่าซูสมองเธอแตกแล้วเหรอคุณกล้าทำแบบนี้ในความฝันไหม เย่ห่วงกล่าวเบาๆด้วยสีหน้างุนงงบนใบหน้าของเขา อาจารย์พาวิเลียนนี่คือสิ่งที่ฉันเห็นด้วยตาของฉันเอง และฉันไม่ได้ล้อเล่นกับคุณอีกต่อไป หากคุณไม่เชื่อรอสักครู่อีกไม่นานสายลับของเยอองพาวิเลียนจะสามารถเพื่อตรวจสอบการทำลายล้างของนิกายหลักทั้งห้ารวมถึงจิเกกอองข้อมูล ซูชิงมองเย่ฮอวงอย่างจริงจังและกล่าวอย่างเคร่งขรึม เธออดนึกถึงสิ่งที่หวังเฟิงพูดกับเธอไม่ได้ จุดประสงค์ของนิกายอมตะนั้นชัดเจนมากแล้ว ไม่มีกำลังใดในตอนเหนือของดินแดนเทียนแลนด์ที่สามารถหยุดนิกายอมตะได้แม้แต่ศาลาเหยียดเชงของเธอไม่มีการต่อต้าน หากคุณไม่ต้องการให้เหยียดเชงพาวิลเลียนทนต่อการระเบิดอันทรงพลังของเทพเจ้าแห่งอิมมอร์ทัลเซกคุณทำได้เพียง เมื่อได้ยินคำพูดของซูชิงเย่ฮอวงก็เงียบและเธอก็ไม่กลับมารู้สึกตัวอีกเป็นเวลานาน เธอไม่ต้องการที่จะเชื่อคำพูดของสุพีวิงแต่เธอรู้ว่าสุพีวิงจะไม่โกหกเธอ ปรมาจารย์หวังเองกล่าวว่านิกายอมตะมีประวัติศาสตร์อันยาวนาน ปางกู่ปรมาจารย์นิกายรุ่นแรกหัวหน้านิกายผู้ยิ่งใหญ่เขย่าสวรรค์และโลกและปราบปรามหลายยุคสมัย ผู้ใต้บังคับบัญชาเดาว่าสิ่งที่ผู้ใต้บังคับบัญชาเห็นเป็นเพียงส่วนปลายของภูเขาน้ำแข็งของนิกายอมตะ ผู้ใต้บังคับบัญชาไม่รู้ว่านิกายอมตะแข็งแกร่งเพียงใด แต่ผู้ใต้บังคับบัญชาเข้าใจว่าหากหัวหน้าศาลาเต็มใจที่จะนำพาศาลาเหย่เชงไปเข้าร่วมนิกายอมตะปรมาจารย์วังจะช่วยคุณในเรื่องของคุณอย่างแน่นอน ผู้ใต้บังคับบัญชาคนนี้ไม่กลัวความตาย หากหัวหน้าศาลาต้องการต่อสู้กับเซินเซียนจงจนถึงที่สุด ผู้ใต้บังคับบัญชาก็เต็มใจที่จะรุกและล่าถอยไปกับศาลาเยชิงอ แต่ผู้ใต้บังคับบัญชาไม่ต้องการให้เจ้าของศาลาตายเมื่อเขามีไม่สมปรารถนาตลอดชีวิต สู้ชิงเหลือบมองเยืองและพูดอย่างจริงจัง นิกายอมตะมันน่ากลัวจริงๆเหรอ เมื่อได้ยินคำพูดของสุพีวิงเย่ห่วงก็เงียบไปครู่หนึ่งก่อนที่จะมองไปที่สุพีวิงและถาม ฉันอยู่กับคุณมาหลายปีแล้วและคุณควรรู้จักนิสัยของฉัน ถ้าฉันไม่หมดหวังจริงๆทำไมฉันถึงพูดแบบนี้ล่ะ เย่ห่วงไม่ได้ทำเสียงและดวงตาที่สวยงามของเธอก็ส่องประกายด้วยสีที่ไม่แน่นอน ท่านอาจารย์ฟางเหวินขอพบท่าน ในขณะนั้นก็มีเสียงตื่นตระหนกมาจากนอกห้องโถง เข้า Pavilion Master สายลับมาที่นี่เพื่อรายงานว่าห้านิกายหลักรวมทั้งจิเก๊กอองและยาโอริเซกถูกทำลายโดย Immortal Sect ผู้อาวุโสคนที่สองฟางเหวินวิ่งด้วยความตื่นตระหนกและรายงาน เข้าใจแล้ว เย่ห่วงตกตะลึงเหลือบมองที่สุพีวิงโบกมือและพูดอย่างเสื่อมโทรม ปรัชนี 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 Pavilion Master ห้านิกายหลักรวมถึงจิเก๊กอองถูกทำลายทำไมคุณถึงไม่ตกใจ ผู้เฒ่าคนที่สองฟางเหวินมองการสูญเสียข่าวนี้ไม่น่าจะทำให้แผ่นดินแตกเหมือนท้องฟ้าถล่ม ในเวลานี้ทั่วทั้งห้องโถงตกอยู่ในความเงียบเย่ห่วงกำลังคิดเกี่ยวกับชีวิตของเขาหลังจากเย่เฉิงพาวิลเลียนและสุพีวิงก็เหมือนกันมีเพียงผู้อาวุโสคนที่สองคือฟางเหวินเท่านั้นที่ยืนอยู่ในห้องโถง ในเวลาเดียวกันที่ทางแยกของดินแดนเทียนหลานตอนเหนือและตอนกลางร่างที่สวมเสื้อคลุมเรียบง่ายก้าวออกมาจากความว่างเปล่าอย่างไร้ประโยชน์ นี่คือชายวัยกลางคนที่แข็งแรงใบหน้าของเขาถูกตัดเหมือนมีดและร่างกายของเขาถูกควบคุมไว้แต่ถ้าคุณมองใกล้ๆคุณจะพบว่าความว่างเปล่ารอบตัวเขาบิดเบี้ยว ที่เอวของเขามีหยกโบราณที่ใสราวคริสตัลซึ่งมีร่องรอยของออร่าลึกลับไหลออกมาและตัวอักษรขนาดใหญ่เสี่ยวถูกจารึกไว้ตรงกลางชายวัยกลางคนก้าวออกไปหนึ่งก้าวและปรากฏตัวในเมืองที่แปลกคือคนรอบข้างไม่สังเกตเห็นรูปร่างหน้าตาของบุคคลนี้ราวกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นพระเจ้าของข้าที่มาของนิกายอมตะนี้คืออะไรจริงๆแล้วมันทำลายทั้งห้านิกายหลักเช่น Extreme Snow City มันน่ากลัวมาก Extreme Snow City เป็นนิกายอันดับหนึ่งทางตอนเหนือของเขตเทียนแลนด์ของฉันดังนั้นมันจึงถูกทำลายอย่างลึกลับฉันไม่เคยเชื่อข่าวที่ว่านิกายอมตะทำลายนิกายเทพวิญญาณมาก่อนแต่ตอนนี้ดูเหมือนว่านิกายอมตะจะน่ากลัวจริงๆมันกำลังจะเปลี่ยนไปจากนี้ไปทางเหนือของเขตเทียนหลานควรได้รับการเคารพจากนิกายอมตะและเหลือเพียงศาลาเหยียดเชงแห่งเดียวมันจะหยุดอำนาจของนิกายอมตะได้อย่างไรผู้ฝึกหัดในเมืองนี้เดือดเหมือนน้ำเดือดและทุกคนกำลังพูดถึงข่าวที่น่าตกใจ นิกายอมตะเสียงอึกกระทึกรอบๆเข้ามาในหูของชายวัยกลางคนและมีประกายในดวงตาของเขาและเขาก็บ่นเบาๆจากข่าวที่กลับมาจากสาขาสิบของสาขานั้นมาจากนิกายอมตะนี้แม้ว่าจะเป็นเพียงนิกายเล็กๆก็ตามมันจะรองรับสาวกที่กลับไปหาบรรพบุรุษได้อย่างไรนิกายเล็กๆนี้ยังยุยงศิษย์ที่มีเลือดบรรพบุรุษให้จัดการกับกิ่งที่ให้กำเนิดเขาและเลี้ยงดูเขามันน่าเกลียดมากแสงเย็นวาบในดวงตาของชายวัยกลางคนและเขาพึมพำกับตัวเอง เขาเหลือบมองผู้ฝึกตนข้างๆเขายื่นมือออกมาพลังประหลาดที่ห่อหุ้มผู้ฝึกฝนไว้โดยตรงและความทรงจำของเขาก็ถูกชายวัยกลางคนซึมซับโดยตรง หลังจากรู้ที่ตั้งของนิกายอมตะชายวัยกลางคนก็พุ่งออกจากเมืองทันทีทันทีที่ชายวัยกลางคนจากไปผู้ฝึกตนที่ถูกจดจำได้ล้มลงกับพื้นวิญญาณของเขาก็สลายและเขาไม่สามารถตายได้ในห้องโถงของ Immortal Sect Master วังเฟงมองไปที่สางสารเฟงด้านล่างและกล่าวว่าสารเฟงพูดต่อไป Immortal Sect ของฉันจะจัดการประชุมคัดเลือกสาวกครั้งที่สี่ในสามวันและยินดีต้อนรับเทียนยิโนทั้งหมดในเขตเทียนแลนด์ทางตอนเหนือมาเข้าร่วมกันเถอะนอกจากนี้ฉันต้องการเน้นว่านิกายอมตะของฉันไม่ได้ดูที่ความถนัดและไม่ได้ดูที่ความแข็งแกร่งของการฝึกฝนมันขึ้นอยู่กับซินซิงเจตจำนงและความเข้าใจเท่านั้นตราบใดที่ฉันผ่านการประเมินความเป็นอมตะของฉันนิกาย แม้แต่ขยะที่ไม่สามารถฝึกฝนก็สามารถเข้าร่วมนิกายอมตะของฉันได้ใช่ท่านผู้นำนิกายจางซานเฟิงแสดงความเคารพพยักหน้าและกล่าวว่าเมื่อคำพูดนั้นหายไปจางซานเฟิงก็ถอนตัวออกไปทันที ระบบใช้การจับสลากมูลค่าสามล้านนิกายและอวยพรผู้อาวุโสและนิกายนี้ด้วยฐานที่ฝึกฝนปกป้องลมหายใจเมื่อมองดูการจากไปของจางซานเฟิงดวงตาของหวางเฟิงก็สั่นไหวด้วยรังสีของแสงบ่นเบาๆจึงขอแสดงความยินดีกับเจ้าภาพสำหรับการสกัดจึงฐานการเพาะปลูกที่สกัดออกมาทั้งหมดได้รับพรแก่ host และผู้อาวุโสของนิกายอมตะขอแสดงความยินดีกับ host และผู้อาวุโสของนิกายอมตะที่ประสบความสำเร็จในการบุกทะลวงสู่ยุคต้นของลัทธิเต๋าเสียงเย็นชาที่ดังอยู่ในใจของเขาทำให้หวางเฟิงถอนหายใจเบาๆแน่นอนว่ายิ่งการเพาะปลูกสูงเท่าไหร่ก็ยิ่งปรับปรุงได้ยากขึ้นเท่านั้นหากก่อนหน้านี้เป็นการออกรางวัลลอตเตอรี่ สามพัน ครั้งอย่างน้อยอาณาจักรใหญ่ สองสาม แห่งก็สามารถปรับปรุงได้แต่ตอนนี้ทำได้เพียงปรับปรุงเท่านั้นยกอาณาเขตขนาดใหญ่ อย่างไรก็ตามเมื่อเขารู้สึกถึงความผันผวนของพลังอันยิ่งใหญ่ในร่างกายของเขาหวางเฟิงก็แสดงสีหน้าพึงพอใจเช่นกัน ฉันไม่รู้ว่าเป็นเพราะข้อจำกัดของโลกยุคโบราณซึ่งนำไปสู่พรของฐานการบ่มเพาะสามารถให้พรได้เฉพาะผู้อาวุโสของนิกายอมตะที่มายังดินแดนเทียนแลนด์กับแวงเฟงแต่ไม่สามารถให้พรแก่ผู้อาวุโสของนิกายอมตะในโลกโบราณได้